สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีนนะครับคลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของการทำนายฝันเมื่อคุณฝันว่าคุณนั้นอยู่ในภาวะสงครามนะครับคุณอยู่ในการสู้รบกันฝันแบบนี้ดีหรือไม่อย่างไรรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
ซึ่งในกรณีที่คุณฝันเห็นว่าตัวคุณเองอยู่ในสนามรบนั้นนะครับมีการรบพุ่งกันแบบนี้ มักจะหมายถึงว่า จิตวิทยาเนี่ย ชี้ถึงว่าปัญหาที่ผู้ฝันเนี่ย มักจะเจอเนี่ย ปัญหาเหล่านี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับในการที่จะได้รับทางออกของปัญหานั้นๆนะครับ ด้วยอะไรด้วยความอนุเคราะห์ด้วยความช่วยเหลือด้วยการอุปถัมภ์นะครับจากญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือหรือไม่ก็เหล่าเพื่อนพ้องนะครับเพื่อนฝูงของคุณเป็นสำคัญอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งจะมากจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสภาพการรับรู้ความรู้สึกในความฝันนั้นนั่นเองนะครับว่าคุณนั้นสู้ด้วยความห้าวหาญหรือกลัวตายกันแน่หากห้าวหาญเนี่ย ก็มัก จะ บ่งชี้ในความหมายที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่หากกลัวเนี่ยก็ชี้ไปในทางลบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมถึงนะครับยังมักหมายถึงว่าผู้ฝันนั้นมักจะได้รับภารกิจบางอย่างถือว่าเป็นภารกิจที่ใหญ่นะครับจากสิ่งที่ฝันจากมิติลี้ลับนะครับยิ่งคนฝึกสมาธิด้วยแล้วเนี่ย มักจะสื่อถึงว่าภารกิจอันยิ่งใหญ่เนี่ยได้มาสู่มือคุณแล้วนะครับคุณก็มีเพียงหน้าที่ที่จะสานต่อภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จสมประสงค์ให้จงได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อเลื่อนระดับ จิตเพื่อเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณของคุณต่อไปนั่นเองในกรณีที่คุณฝันว่ามีทหารสองฝ่ายรบพุ่งกันนะครับแต่ว่าเป็นทหารแบบโบราณนะครับก็คือฝ่ายหนึ่งนั้นนะครับขี่ม้า เป็นพาหนะเป็นตัวรบนะครับส่วนอีกอันหนึ่งขี่ช้างนะครับ พูดง่ายๆว่ากองทัพช้างกับกองทัพม้าสู้รบกันนั่นเองแต่ในภายหลังนั้นนะครับกองทัพม้าศึกกับกองทัพช้างศึกเนี่ยที่รบกันเนี่ย แต่ว่ามีข่าวที่ดีก็คือในแง่ที่ว่า ทหารเลวนะครับก็คือทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยที่นอนอยู่เนี่ย จับมือกันนะครับและทำความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแบบที่อยากจะยุติสงครามนั่นเองนะครับเนี่ยมักจะสื่อถึงว่าอย่างไรนะครับคำตอบก็คือซึ่งโบราณมักจะบอกไว้ว่านะครับการที่มีกองทัพสองฝ่ายเนี่ยรบพุ่งกันเนี่ยมักจะหมายถึงว่าผู้ฝันนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภนะครับแบบปัจจุบันทันด่วนแบบเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับหรือมีโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้รับงานใหม่ๆหรือผลประโยชน์ใหม่ๆที่สามารถต่อยอดภาระหน้าที่ของผู้ฝันได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันส่งผลให้มีลุ้นที่จะได้รับความเจริญต่อไป ได้อย่างโดยง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองหรืออีกในหนึ่งนั้นนะครับ งานคุณจะก้าวหน้าอย่างชัดเจนอำนาจบารมีต่างๆเนี่ยของผู้ฝันเนี่ยจะมีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับและหากผู้ฝันนั้นฝึกสมาธิด้วยแล้วเนี่ย มักจะชี้ถึงบารมีทางสมาธิของคุณแก่กล้าและก้าวหน้า ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอย่างแน่นอนนั่นเองและนอกจากนี้นั้นนะครับ มีโอกาสที่ผู้ฝันนั้นนะครับอยากมีอิสระทางความคิดอยากมีอิสระในความเป็นผู้นำอยากมีอิสระทางจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่า ชอบที่จะปลีกวิเวกและไปในหนทางที่คุณใฝ่ฝันต่อไปนั่นเอง ซึ่งภาพของม้าศึกก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนภาพของช้างศึกเนี่ย ในความฝันเนี่ยมักจะหมายถึงว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย มีแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิหรือคนในมิติที่3เลยนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ฝึกสมาธิหรือก้าวข้ามสู่มิติที่5แล้วเนี่ยมักจะหมายถึงว่าตัวตนที่สูงกว่าเนี่ยได้มอบหมายภารกิจ สำคัญสำคัญมาให้คุณ มากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งการลอมชอมนะครับของทหารเลวนะครับของทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยมักหมายถึงว่า จิตวิญญาณของคู่ศัตรูกันนั้นนะครับอโหสิซึ่งกันและกันและมีแนวโน้มที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งส่งผลดีนะครับ ต่อกระแสพลังงาน ของผู้ฝันนะครับที่ดีมากขึ้นเรียกได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรให้อภัยมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองประมาณนี้
แล้วการฝันเรื่องเกี่ยวเรื่องของสงครามแบบนี้มักจะตีเป็นตัวเลขนำโชคอะไรได้บ้างนะครับหากตีเป็นตัวเลขตัวเดียวเนี่ยมักจะตีเป็นเลข 3 และเลข 8 นะครับหากจับคู่แบบ 2 ตัวมักจะตีเป็นเลข 39 และเลข 86 หากจับคู่แบบ 3 ตัวนะครับก็มักจะตีเป็นเลข 739 เลข 586 หรือเลข 698 นั่นเอง
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการทำนายฝันเรื่องของ เมื่ออยู่ในสงครามเนี่ย จะดีหรือร้ายประการใดเนี่ยหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ